เป็นนักเฮียนเป็นนักเฮียนอนุบาลน้องใหม่ของฮงเฮียนอันุบาลฝันในฝันวิทยาได้ประมาณสองเดือนการมาพอ<ว>่าพอวัดมาพ่อวัดมาพ่อวัดมาพบวัดเนี่ยการมาพ่อวัดของลูกลก็แปลกหลายครับโดยลูกได้บินตรงจากฝรั่งเศสมาเมืองไทย แล้วก็ได้หู้จากวัดร,รรมกายสามารถเข้าหงียรุบาลขอให้ครูบรรยัยด้วยความบังเอิญคือท่านคิดว่าเป็นความบังเอิญจริงๆแล้วเป็นเรื่องบุญบรรดาลบุญที่เคยทําเอาไว้เนี่ยทำไมเคยสร้างบุญเอาไว้เหรอเอาช้างไปจุดก็ไม่มากเนี่ยทั้งที่บ่เคยหูจากวัดมาก่อนลูกและภรรยาเป็นคนลาวที่ไปตั้งลกลากที่ประเทศฝรั่งเศส ไปาทำงานอยู่ีนนั่น29ปีแล้วครับเราทำงานบริษัทเช่ารถส่วนรยาทำงานเป็นแคชเชียร์ฮงแฮมฮงแฮมระดับโรงแรมระดับหดาว oh. แห่งหนึ่งในฝรั่งเศสโลกและภระยายมีความฮักและผูกพันกับพระพุทธศาสนาหลายมักเฮ็ดเสมอแต่มีแห่งบันดาลใจอยู่เล็กๆ ละหลับเวลาคืออยากปฏิบัต in um. so, ิทําให้คักๆอยากปฏิบัติทําให้มากๆเพราะแค่การเฮ็ดบุญฟังธรรมอ่านหนังสือธรรมานั้นทําให้โลกรู้สึกว่าเขายังห่างไกลแก่นของพระพุทธศาสนาอยู่หลายลูกจึงตุ้มโฮมกับโมพวกเพื่อนฝูงในฝรั่งเศสก็คือรวบรวมค่ะรวบรวมนะแล้วได้มาพอกันที่เมืองไทย พื่อแสวงหาสถานที่ปฏิบัติธรรมซึ่งฮาต่างคนต่างเดินทางเออดีมนกันคือต่างก็ไปแสวงหาสถานที่ปฏิบัติธรรมถ้าใครเจอก็บอกกล่าวกันแล้วนด้มาพอกันในวันที่15พฤศจิกายนสี่เจซึ่งลูกลพิยาก็ได้เดินทางมาถึงก่อนและได้แสวงหาที่ปฏิบัติธรรมมาหลายหม่องแล้วมายถึงที่ แต่ยังหาย,ยังหาสถานที่ที่เหมาะกับความต้องการของเขาทั้งสองบ่ได้เดชาบุญจนมือหนึ่งเลอกเดมาพ่อคนขับรถแท็กซี่คนหนึ่งเออนี่ดูนะดูคนมีบุญนะจ๊ะมันจะต้องมีเหตุการณ์พัดผันให้เดมาสร้างบุญหรือมาปฏิบัติธรรมเพราะอธิษฐานจิตอยากจะปฏิบัติธรรมจากฝรั่งเศสมาเลยเนะดูบุญบรรดานะจ๊ะ จนมือหนึ่งลูกเด้มาพอคนขับรถแท็กซี่คนหนึ่งลมไปลมมาลมไปลมมาเขาบอกว่ามายถึงคุยไปคุยมาคะ่ะอ๋อเขาเคยบวชธรรมทายาททิวพาพธรรมกายมาก่อนเห็นไหมเป็นสารถีนี่ยังมีเลย นี่เป็นสารถีอ่าไม่ใช่ง่ายอย่างมากกับเป็นโชเฟอร์สารถีคือผู้พาผู้โดยสารมาถึงแหล่งแห่งบุญยสถานมาปฏิบัติธรรมนี่แม่เจ้าาเรียกว่าสารถีพาไปถึงที่หมายโดยปลอดภัยและมีชัยชนะเห็นไหมนี่เคยบวชธรรมทายาติวี่บธรรมกายมาก่อน จึงแนะนำให้ลูกมาทิวัดพระธรรมกายซึ่งพอมาถึงก็ได้ฮับการต้อนฮับด้วยความประทับใจกระทั่งได้มาเข้าหงเฮียนอนุบาลฝันในฝัน,ฝน,ฝน,ฝนวิยาซึ่งมองนี้เฮ็ดให้ลูกถึงหลายโดยปกติแล้วลูกก็เป็นนักอ่านหนังสือธรรมะนักค้นคว้าซอกหาบุญอยู่แล้วแต่ บอกคิดว่าจะมีการสอนพระพุทธศาสนาจะมองไหนที่จะมีการอธิบายได้อย่างแจ้งใสไม่นึกว่าจะมีสถานที่ที่ไหนที่จะอธิบายพระพุทธศาสนาได้อย่างแจ้งจำแจ้งเหมือนที่นี่ค่ะและมักหลายที่สุดก็คือเคสตัดีเป็นการสอนเรื่องกฎแห่งกรรมที่แจ้งใสอย่างหลายเข้าใจง่ายมีเหตุมีผลอย่างลึกซึ้ง ู้สึกประทับใจลายหลาย,ลายด้วยเหตุนี้จึงได้ตัดสินใจขึ้นไปปฏิบัติธรรมตามคําแนะนําของเจ้าหน้าที่ซึ่งก็ต้องโทรปฏิเสธพวกมูที่ดน,นัดกันที่เมืองไทยไปก่อน <laughs> อขณะน,น,นี้ลูกได้กลับมาอยู่ที่ปารีสได้เบิงดีเมซีทุกมือ <laughs> แล้วเวียกมาตอนบ่ายก็เบิงตลอดแม้ว่างานว่า ว่างงานตอนบ่ายก็มาดูค่ะเวียกยมไปถึงงานอวันทิตวันทิตย,ตยก็บ,บ่มีรายการฝันในฝันกะเบิงและปฏิบัติธรรมไปพร้อมกับครูบใหญ่ใน DMC แล้วก็ได้เริ่มบูชาข้าพระครั้งทำอิฐต้นเดือนมกราคม2548ที่ผ่านมาซึ่งฝรังร่งศสเป็นเวลาตีสามพร้อมกับ9กโมงครึ่งที่เมืองไทย แม่สิหิวนอนแต่ลูกและพยา,ยาก็อดทนครับแล้วเมื่อนี้ลูกก็มีเรื่องราวที่จะขอความเมตตามองครูเหมใหญ่ซอยฝันในฝันเกี่ยวกับลูกเรื่องของลูกดังนี้ครับพ่อเท่าของลูกเป็นคนเวียดนามแต่ยา้ายมาอยู่ที่ประเทศลาวทำงานเป็นผู้จัดการธนาคารสูบยาจัดมากคือมือละซอง ภายหลังท่านอายุหลายขึ้นเกิดเป็นโรคหัวใจแต่ท่านคิดฮอโลูกที่อยู่ฝรั่งเศสหลายจึงบินมาหาในที่สุดก็มีอาการกำเริบหนักที่ฝรั่งเศสและเสียชีวิตลงที่นี่ด้ดยวัย72ปีและนับจากนั้นเป็นต้นมาปริยาของลูกก็มักจะฝันว่าพ่อของเธอมาหาบ่อยๆซึ่งเธอก็สงสัยว่าจะมีอีหยังเกิดขึ้นกับพ่อเธอหรือบอ แม่เท่าของลูกเสียใจหลายหลายหลังจากคู่ว่าสามีเสียชีวิตแต่ท่านเป็นคนจิตใจดีมักเคสบุญเข้าวัดอยู่เป็นประจำมักซอยเหลือสงเคระาะห์ญาติพี่น้องลูกหลานด้วยความเต็มใจพระท่านทำแล้วท่านแห่งแห่ง,แห,งแห่งมีความสุขก็ยิ่งมีความสุขค่ะภายหลังท่านเสียชีวิตด้ยโรคชาราในวัยเจสิบปีคุณพ่อของลูกถูกจับขังในช่วงภาวะ ความบอดสองบภายในประเทศเฮดให้มีชีวิตที่ลำบากหลายภายในคุกและทนสภาวะจังซี่มาไดไานะ้ท่านจึงได้ข่าโตตายเฮ็ดให้ลูกกลายเป็นลูกกร้าพ่อตั้งแต่ยังน้อยอายุสองขวบจากนั้นคุณแม่ก็ลูกจึงต้องเลี้ยงลูกลกเองทั้งหมดโดยได้รับการซอยเหลือเป็นอย่างดีจากพี่ชายแท้ๆของแม่ ซึ่งแม่งลูกเองก็เป็นคนใจบุญมักเข้าวัดเขาวาท่านมักถือโบอสถศีลอยู่เป็นประจำแด่เหตุน,นี้จึงหให้ที่ลูกได้ซึมซับสิ่งดีๆจากคุณแม่แต่ต่อมาท่านกับป่วยเป็นมะเร็งมดลูกและเสียชีวิตลงในวัยหกสปีส่วนลูกชายคนที่สองของลูกอายุ25ปีมีอาการทางประสาทต้องคอยกินยานและไปหาจิตแพทย์ทุกสามเดือนเนื่องจาเป็นโรควรหวาดเวา ย่านคนจะมาทำให้ย่านก็คือกลัวค่ะคนจะมาทำร้ายซึ่งเขาเป็นโลกนี้เมื่ออายุ19ปีหลังจากมีเรื่องชกต่อยแล้วถูกไล่ตีบาดเจ็บจนต้องส่งโรงพยาบาลซึ่งตอนนี้ก็มีอาการดีขึ้นแล้วครับผู้สุดท้ายลูกชายล่าอายุ18ปีหลังจากไปเที่ยวกับมูสีคนไปแคมทะเลกลับมาก็สบาย ไปแคมก็คือไปริมทะเลค่ะไปเที่ยวทะเลมีอาการผิดปกติสมองฟั่นเฟืนจำยังบ่ได้บ่จืเว่บ่บเหมือนตะกี้บ่จื่อก็คือไม่จำนะคะจำไม่ได้เหมือนแต่ก่อนความจำความจำไม่เหมือนแต่ก่อนบ่อยากไปเฮียนนอนอยู่บ้านซื่อๆนอนอยู่บ้านเค่ะท่าหงเฮียนข้า,ขาจว่ามีปัญหา <laughs> <laughs> ปัญหายอย่างอะแม่นพยาธิชนิดหนึ่ง oh. <laughs> เหมือนเหมือนเป็นโรค <laughs> ชนิดหนึ่ง <laughs> <laughs> ท่านหมอให้ยามากินเดือนหนึ่งนัดกวดบึงครั้งหนึ่ง <laughs> หนึ่งเดือนจึงนัดมาตรวจด,ดูครั้งหนึ่งคะ่ะ <laughs> ซึ่งท่านหมอก,ก็บอกฮู <laughs> ้ว่าแม่นพยาธิอย่าง <laughs> คำถามขอเขียนถามคำถามครูบู้ใหญ่หนังนี้ครับพ่อเท่าแม่เท่าของลูกพ่อแม่ของลูกอ๋อคนละพ่อคนละแม่อืมพ่อเท่าแม่เท่าของลูกและพ่อแม่ของลูกพ่อเท่าก็คือพ่อแม่ของลูกอ๋อพ่อตาแม่ยา,ายค่ะอายแล้วประโยชน มองได <laughs> ท่านอยากฝากข้อความอีหยัง, <laughs> มง,มง,ยงมาถึงไผแน่บ่บ้างครับมาถึงอ๋ออีหยังมาถึงไผแนบบอครับอยากจะฝากข้อความมาถึงใครบ้างแล้วทภรรยาฝันเห็นพ่อของเธอมาเข้าฝันบ่อยๆพ่อเธอมาอีหรีบอและที่ภรรยาฝันว่าพ่อมาเข้าฝันเนี่ยพ่อมาจริงๆ ถ้าไม่หลีต้องการอีหยังถ,ถ้ามาจริงๆเนี่ยต้องการอะไรบรุพการ,รยังที่เฮ็ดให้พ่อ,องลูกข้าตัวตายและลูกกลายเป็นลูกกัมพาพพ่อตั้งแต่เป็นเด็กน้อยแล้วต้องแก้วิบกติกมนี้จังไหดครับบุพกรรมยังที่เฮ็ดให้ลูกชายคนที่สองลูกประสบข้อกรรมนี้ครับ,บร อะไรที่โลกประสาทจะมีสิทธิ์หายบอ่อครับต้งแก่บาปกรรมนี้จังไหนย้อนหยัางลูกชายล่าจึงเป็นจังซียยง่ย้อนบุปรกรรมหยัางต้องเฮ็แดแนวใดจึงเศร้าพระบุะบุพกรรมอะไรแล้วต้องทําอย่างไรจึงหายเศร้าหมายถึงหายอีกดนบอ่อจึงเศร้าอีกนานไหมถึงจะหายอ๋อ เดิมนมปถึงนานไหมเราโละพยาสแสวงหาสถานที่ปฏิบัติธรรมหลายหม่องแต่ก็พลาดมา <c oughs> <c oughs> ทุกหม่อง <c oughs> <c oughs> ถึงที่นะ <c oughs> <c oughs> จนกระทั่งมาพ่อวัดพระธรรมกายซึงรู้สึกมักและประทับใจหลายเป็นที่สุด <c oughs> บ่โห้เป็นเพราะบุญกรรมไหนครับโลกรละพญาเคยสร,ร้างบุญห่วมกันมากับหมู่คณะหรือบ่ ในรูปแบบใหนเป็นหยังตัวเองถัง้ง้องพัดพลา่าไปอยู่ถึงประเทศฝรั่งเศสเอาพอมูขนากับตอนเยอะค่อนข้างหลายแล้วครับครูใบใหญ่ครับชาตินี้ลูกลรับยาจะเข้าถึงพระธรรมกายได้บ่พระธรรมกายมีให้เข้าถึงแล้วจ้ะลูกอยากสิได้ลูกอยากสิได้ไปอยู่ดุสิตบุรีกับครูใบใหญ่ตองเ็ดแนวใดครับ จังไหนลูกก็อยู่ฝรั่งเศสแล้วลูกก็มีความคิดว่าจะเฮ็ดหน้าที่กระยาณามิตรลูกแลกะพยาต้องเฮ็ดจังไหนแนค่ครับครูใบใหญ่กับซอยคุ้มบุญให้ลูกช่วยคลุมคลุมบุญนะคะบัดน,นี้กําลังซอกบ่อนที่แต่นี้กําลังหาสถานที่ที่ปาร,ร,รีสเชา่า ื่อสร้างเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมเพื่อเต้าโฮมหมู่พี่น้องกำลังหาสถานที่เพื่อรวบรวมหมู่ญาติพี่น้องะค่ะเพื่อสะดวกสบายในการขยายว,วิชาธรรมกาอยังทุกๆคนที่ปารีสซ,ซึ่งยังบอมีบ่อนเต้าโฮมซึ่งยังไม่มีที่รวม,มสุดท้ายน,นี้กราบแทบเท้าขอบใจครูบบใหญ่ในความเมตตาและเอ็นดูลูกๆขอให้ครูใบใหญ่มีอายุมั่นยืนมีอายุยืนยาวหายจากพยาธ หายจากโรคไปอยู่สอนลูกๆทั่วโลกใน DMC มคูมือทุกวันเพื่อโลกของเฮาใบนี้มีความสุขมีสันติภาพตลอดไปครับหลับตาฝันเป็นตุเป็นตาเตื่นขึ้นมาหาวหนึ่งทีแล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรามปราชาพอเท่าตายแล้วก็ยังวนเวียนอยู่ใกล้ลูกที่ฝรั่งเศส เป็นเหมือนภูมิมเทวาจึงทำให้ลูกสาวฝันว่าท่านมหาบ่อยๆที่มาเข้าฝันเพราะยังผูกพันและห่วงใยลูกของท่านด้วยความคิดถึงแม่เท่าตายแล้วเป็นเทพธิดามีวิมานทองของชั้นดาวดึงเฟศสามด้วยบุญที่ทำไว้ในพระพุทธศาสนาอย่างสม่ำเสมอท่านมีความสุขดีไม่ต้องเป็นห่วงท่าน พ่อลูกตายแล้วไปเป็นภูมิเทวาอยู่ในหมู่บ้านภูมิเทวาแห่งหนึ่งในประเทศลาวที่ไม่ได้ไปอบายเพราะข้าตัวตายข้าตัวตายแล้วไม่ได้ไปอบายเพราะบุญที่เคยทําไว้ในพระพุทธศาสนานะ่ะมาอุ้มเอาไว้ตอนตายใหม่ใหม่่วงลูกได้วนเวียนอยู่ใกล้ๆจะพอลูกโตแล้วได้เห็นแม่ลูกตายแล้วไปที่สูงแต่ไม่รู้ไปไหนก็หมดห่วง แม่งลูกตายแล้วเป็นเทพธิดามีวิมานทองชั้นดาวดึงเฟสสามได้บุญที่ทำไว้ในพระพุทธศาสนาท่านบอกว่ามีความสุขสบายไม่ต้องห่วง่ไม่ใช่ในชนี่สุดชีวิตก็ขึ้นอยู่กับบุญกับบาปเท่านั้นเองก็แปลว่าเกิดมานี่ต้องสั่งสมแต่บ,บุญควบคู่การนำมาหากินที่เป็นสัมมาอาชีวะได้เงินมาแล้วก็มาสร้างบุญ เนี่ยฟังเคสีด,ดีเราจะพอสรุปได้อย่างนี้พ่อองลูกฆ่าตัวตายเพราะกรรมในอดีตเคยเป็นแนมเพอเคยสั่งลงโทษจำคุกคนร้ายที่ตนเองตัดสินคดีผิดพลาดโดยเจตนาทำให้ผู้ต้องขังมีความทุกข์ใจมากจึงหาตทางออกในการฆ่าตัวตายในคุกลูกกรมพระพ่อมาแต่เด็กแล้วกรรมในอดีตลูกเคยทะเลาะก,กับพ่อ เพราะอารมณ์ร้อนด้วยกันทั้งคู่และเกิดความคิดว่าไม่อยากอยู่บ้านไม่อยากมีพ่อแล้วหนีออกจากบ้านไปจะแก้ไขวิบากกรรมนี้ลูกต้องทำบุญทุกบุญแล้วที่บุญกุศลให้กับบิดามารดาในอดีตที่ผ่านมาแล้วติดฐานจิตได้เจอบิดามารดาที่เป็นสมาทิธิแล้วอยู่กันพร้อมหน้าเป็นครอบครัวธรรมกายจ้า ลูกชายคนที่สองของลูกที่มีอาการทางจิตประสาทต้องไปหาจิตแพทย์เพราะกำเนดิดชอบดื่มสุราเวลาเมาแล้วชอบมีเรื่องทะเลวิวาทกับคนให้ลูกชายคนที่สองทำบุญทุกบุญแล้วอุทิศส่วนกุศลไปให้ทุกคนที่เราเคยไปทำร้ายเขาในอดีตให้ทำห้บ่อยสม่ำเสม,มอหนักก็จะเป็นเบาเบาก็จะหายจ้าลูกชายคนสุดท้ายที่มีอาการสมองฟั่นเฟือนจำอะไรไม่ได้ไม่อยากเรียน อยากนอนอยู่บ้านซื่อๆืนนอเลรากำเนิดดิที่ชอบดื่มสุราจนเมาแต่ก็ไม่ได้อารวาจใครคือเมาทมถึง,ถงเมาส่วนตัวเงียบๆจะหลับไปอยู่เป็นประจำจะแก้ไขก็ทำบุญทุกบุญอย่างสม่ำเสมอและก็อาตาิฐานเจติพ้นจากโรคภัยคือจะต้องเอาบุญทุกบุญมาทำเนี่ยเอามาใช้เพื่อยตัดลอมิบากสุราเงี้ยแทนที่จะเอาบุญเนี่ยเอาไปใช้ ไปที่สุดห่งทมหรือไปนิพพานแล้วเอาไปรวยอย่างเงี้ยคืองบมันมีจํากัดแค่นี้ท่านที่จะเอาไปรวยก็ะจะต้องเอามาตัดรอนไอ้ตรงเนี้ยมนเนี่ยใช้บุญเปลืองกับเรื่องที่มันไม่เกิดประโยชน์ตรงนี้ต้องมาแก้ไขวิบากกรรมวิบากกรรมแก้ได้บุญอย่างเดียวเท่านั้นไปทำอย่างอื่นไม่ได้หรอกต้องบุญต้องสั่งสมบุญได้ทานได้ศีลได้ภาวนาอย่างเป็นตน้นเนี่ยอาต้องเอามาใช้เห็นไหมจ๊ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่จะต้องศึกษากันให้ดีทีเดียวเกี่ยวกับเรื่องความเป็นจริงของชีวิตเนี่ยลกและภรยาเคยสร้างบาร,รมีกับหมู่คณะมาเมื่อพุธทธันดรนที่แล้วแต่เป็นกองสเสบียงที่มาชาเพราะเมื่อทําบุญแล้วอธิษฐานไม่รอบคอบคือไม่ได้อธิษฐานว่าให้เจอและสร้างบาร,รมีกับหมู่คณะตั้งแต่ยังเยาว์วัยดังนั้นจึงมาเจอกันตอนอายุมากแล้ว ชาติพานมาลูกก็ปฏิบัติทำได้ดวงใสใสพอเอาตัวรอดชาตินี้ก็ให้ตั้งใจปฏิบัติทำให้ได้สม่ำเสมอไ้ถูกหลักวิชาจะสามารถกข้าถึงพระธรรมกายในตัวได้ลูกอยากไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษลูกก็ตั้งสร้างบาร,รมีกมูขคณะอย่างเต็มที่ทั้งทานศีละภาวนาแล้วก็อธิษฐานจิตตามติดไปดูสิบุรีวงบุนพิเศษเขตบรมโพธิสัตว ลูกจะตั้งสมบัติบาตรานที่ประเทศฝรั่งเศสลูกกระทำปฏิบัติทาให้ใจลูกใสสว่างเห็นดวงธรรมใส,สเห็นองค์พระธรรมกายภายในจะมีความสุขดีใจก็จะมีพลังแล้วก็อธิษฐานจิตเอาบุญอธิษฐานทีเดียวจะเซตโปรแกรมไปเลยตั้งผังสําเร็จไว้ให้เจอคนที่เคยสร้างบุญด้วยกันมาจะอยู่แห่งหนตําบลใดในฝรั่งเศสให้ร,รวมใจกันสร้างบุญร่วมกันอีก โดยการสร้างสูน์ปฏิบัติธรรมให้ลูกอธิษฐานจิตยอย่างนี้บ่อยๆก็จะสมปรารถนาจ้า